สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ จะพามาดูเครื่องประดับค่ะ เครื่องประดับมีธงเค มีเครื่องเงินด้วยนะคะ มีเยอะหลากหลายค่ะ ที่ตลาดซอยบัวขาวนะคะ มาดูกันเลยค่ะเจ้านี้ค่ะ สวยมาก อันนี้เครื่องเงิน
นั่งไงดีพี่สาวเอ้
สวัสดี
ยนะ
สวย
จ้ะ ใส่สวยไหม
สวย
จ้ะ มีมาใหม่ดูดิ
อยากได้สร้อยข้อมือ
ได้ได้จ้ะพี่สาวได้เลย
เลือกเลยค่ะ สวยๆเลย
โห โหอันนี้อลังการเลย
สวยนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ สวยค่ะพี่
มาใหม่หมดเลยเนี่ย
เนี่ย
ใช่
เจ็ดสีไหม
นี่พี่สาวนี่ งานพรุ่งนี้มาใหม่ๆสวยเลย
นี่เจ็ดสี
จ้ะนพเก้านพเก้า
9
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ได้4,200อันนี้งานสั่ง้ทำมาแพงที่สุดเลยในร้านอันนี้
โอ ใช่ใช่
ตอนนั้นช่างกำหมดอันนี้ 3,000 บาท
เนี่ยหนูเพิ่งจะขายไปเนี่ย
เห็นปุ๊บเด่นเลย
3,000 บาทแล้วแต่งาน
ขนของตัวเองมาขาย
เดี๋ยวไปดูทางนี้
เก็บไว้ก็ไม่ได้ใส่
นี่ก็สวย สวยมากเลย อันนี้เป็นจี้ นี่ซื้อที่นี่แหละ อันนี้เงิน
นี่มีเพชรด้วย
ใช่ น่ารักเงินจี้เขาสวยเนี่ย สวยมากเนี่ย
แต่ว่าถ้าจะซื้อเลยขาดเลยก็ได้ตังค์จากร้านไปเลย
กำไร
ใช่ใช่
เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนต่างประเทศมาดู
อยากได้แหวนนะเนี่ยวันเนี้ยแต่ว่าไม่โดนใจ
ดูได้ไหมสาว
เพื่อนก็บอกว่าถ่ายให้ดูด้วย
เพราะแหวนมันได้ใส่
สวยมากมาถามราคาได้เลย คุยกันได้
แหวนที่แบบแปลก
นี่เป็นแบบนี้สวย
เออเดี๋ยวมาเก่งแต่ปาก
นี่ร้านนี้ก็สวย อันนี้ลูกปัด
120 บาทเลยครับ
โห อันนี้อลังการเลย
เนี่ยได้ครับนอนปูก็ได้ครับปูหนึ่งคนก็ได้
สวยมาก
ปูนอนสองคนก็ได้ ปูนอนสามคนก็ได้ครับ ปูนอนสี่คนก็ได้ครับพี่
จริงเปล่า
ครับนอนปูนอนสี่คนก็ได้
ถ่ายให้เพื่อนดู โอ้อันนี้20 บาทเอง
สองถาด
โอ้ตักขา โอ้นั่งเหยียดเหยียดมาเลย
สวยค่ะ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาตามสบายนั่งนาน ไม่ว่า
สวยมากเลยอ่ะ โอ้สวยทั้งสองเลยค่ะ ทั้งคนซื้อ คนขายก็สวย
แซวเล่นค่ะตัวปลาใช่ไหม
คนซื้อก็สวย นี่ค่ะมีนาฬิกาด้วย
ธรรมดาก็อร่อย
อันนี้สวย
ใช่ไม่ต้องฟีดถ้าฟีด
ถ้าใครอยากมาดูมาดูเลยนะคะ สวยมากนาฬิกาก็มี สวยค่ะ
เอาใส่ข้างนี้นะ
เลือกดูกันค่ะ ถามได้ค่ะพี่ซอยเส้นละ60จ้า
สวย เป็นผสมเงินใช่ไหมพี่
เส้นละ60อันเนี้ยจะโดนน้ำหอมได้นะพี่ ตัวเนี้ยโดนน้ำหอมได้เนี่ย มันจะเป็นสองด้านแบบนี้
<laughs>
อะไร อันนี้40 บาทค่ะเวลา ค่ะ ได้
ตรงนี้ก็มีนาฬิกาด้วย สวย นี่ก็สวยค่ะ มีแหวนอะไรให้เลือกเยอะเลยค่ะ
แต่ว่าเราอยากเก็บกระเป๋าเราเป็น
นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีเครื่องประดับเยอะมาก นี่ค่ะ
ผมไม่เคยฟังต้นฉบับเพลงนี้เลยนะ ที่ร้องเข้าไปได้นี่เพราะฟังพี่ชินร้องเมื่อกี้ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ
ตรงนี้ก็มีค่ะ สวยอะ สวยอะ มีทองด้วยค่ะ
ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียว
นี่สวยอ่ะ ร้อยเดียว ตรงพื้นค่ะเยอะมาก นี่ให้เลือกหลากหลายตรงพื้น สวยเยอะมากค่ะ ใครตาร้ายก็ไม่ได้ดี ตาดีก็ได้ของดี สวยมาก เยอะแยะ มาทางนี้มีอีกค่ะ มีเยอะ อยู่ที่เราจะเลือกได้ดี คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ